สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระสูตรเล่มที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สามร้อยเก้าสิบสี่ กันต่อนะครับ ข้อนี้เป็นการขยายความการเห็นแจ้ง สัญญาคือความจำได้หมายรู้ในมิติของไตรลักษณ์ นั่นคือ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ และความดับไป ซึ่งเป็นนามธรรมตัวที่สองที่ผู้ปฏิบัติเห็นแจ้งด้วยสมาธิที่ตั้งมั่น เนื้อหาและรูปแบบการอธิบายในข้อนี้เหมือนกับการอธิบายเวทนาในข้อก่อนหน้า เพียงแต่เปลี่ยนจากการพิจารณาเวทนาเป็นการพิจารณาสัญญาครับ หนึ่ง ความเกิดขึ้นแห่งสัญญา สมุทัย การเห็นความเกิดขึ้นของสัญญา คือการเห็นเหตุปัจจัยของมันอย่างชัดเจน โดยเชื่อมโยงกับหลักปฏิจจสมุปบาท ปรากฏด้วยอรรถว่า เพราะปัจจัยเกิด คือ เพราะอวิชชาเกิด สัญญาจึงเกิด เพราะตัณหาเกิด สัญญาจึงเกิด เพราะกรรมเกิด สัญญาจึงเกิด เพราะผัสสะเกิด สัญญาจึงเกิด แก่นของส่วนนี้คือ สัญญาหรือความจำก็เป็นสิ่งที่ต้องมีปัจจัยเป็นเหตุให้เกิด การเห็นความสัมพันธ์นี้คือการเห็นสมุทัย เหตุเกิดแห่งความจำหมาย สอง ความเข้าไปตั้งอยู่แห่งสัญญา ทิฏฐิ การเห็นความตั้งอยู่ของสัญญา คือการเห็นลักษณะที่เปลี่ยนแปลงและว่างเปล่าของมัน ผ่านการมนสิการด้วยไตรลักษณ์ เมื่อมนสิการโดยความไม่เที่ยง อนิจจัง ความตั้งอยู่ย่อมปรากฏโดยความสิ้นไป เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ ทุกขัง ความตั้งอยู่ย่อมปรากฏโดยความเป็นภัย เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตา ความตั้งอยู่ย่อมปรากฏโดยความว่างเปล่า แก่นของส่วนนี้คือ สัญญาที่ปรากฏอยู่นั้นไม่คงทนและว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน สาม ความดับไปแห่งสัญญา นิโรธ การเห็นความดับไปของสัญญา คือการเห็นว่าเมื่อเหตุปัจจัยดับ สัญญาก็ต้องดับตามไป โดยเชื่อมโยงกับหลักปฏิจจสมุปบาท ปรากฏด้วยอรรถว่า เพราะปัจจัยดับ คือ เพราะอวิชชาดับ สัญญาจึงดับ เพราะตัณหาดับ สัญญาจึงดับ เพราะกรรมดับ สัญญาจึงดับ เพราะผัสสะดับ สัญญาจึงดับ การเห็นความจริงนี้คือการเห็นนิโรธ ความดับทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเหตุปัจจัยสิ้นไป สรุปแก่นของข้อ สามร้อยเก้าสิบสี่ ข้อนี้ยืนยันว่าสัญญาเป็นเช่นเดียวกับนามธรรมอื่นๆ คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป อยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ การเห็นแจ้งเช่นนี้ คือการปฏิบัติวิปัสสนาที่จะนำไปสู่การคลายกำหนัดและหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในความจำได้หมายรู้ครับ